เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน วันนี้อาตมาขอนั่งลงใกล้ๆโยม ผ่านเสียงธรรมบรรยายนี้ ขอให้เสียงของอาตมาเป็นเหมือนลมเย็นๆ ที่พัดผ่านใจที่กำลังร้อนรุ่ม เป็นเหมือนมือของกัลยาณมิตรที่ยื่นไปแตะบ่าของโยมเบาๆ ในวันที่โยมรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้ อาตมาถามจริงๆ เถิดนะโยม เหนื่อยไหม พักนี้หนักหนาเหลือเกินใช่ไหม บางคนอาจจะกำลังแอบร้องไห้อยู่เงียบๆ คนเดียวในห้องนอน บางคนต้องฝืนยิ้มให้คนอื่นเห็น ทั้งที่ข้างในใจมันพังยับเยิน บางคนล้มแล้วล้มอีก จนแทบจะไม่มีแรงลุกขึ้นยืน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร หันไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน เจอแต่ความมืดมนอันธการ โยมเอ๋ย อย่าเพิ่งโทษตัวเอง อย่าเพิ่งด่าทอโชคชะตา และอย่าเพิ่งคิดสั้นทำร้ายตัวเองเลยนะ ฟังอาตมาให้ดีๆ การที่โยมล้มลงในวันนี้ การที่โยมร้องไห้ในวันนี้ ไม่ได้แปลว่าโยมเป็นคนอ่อนแอ ไม่ได้แปลว่าโยมเป็นคนขี้แพ้ และไม่ได้แปลว่าโยมล้มเหลวในความเป็นคน แต่มันแปลว่าโยมได้สู้มาอย่างเต็มที่แล้วต่างหาก รอยแผลที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะที่กายหรือที่ใจ มันคือเครื่องหมายของนักสู้ คือเหรียญตราของคนที่กล้าเผชิญหน้ากับชีวิต ลองมองดูต้นไม้ใหญ่สิโยม กว่ามันจะเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาผู้คนได้ขนาดนี้ มันต้องผ่านพายุกี่ร้อยลูก มันต้องทนแดดเผากี่พันวัน กิ่งก้านของมันเคยหักโค่นลงมาบ้างไหม แน่นอนว่าเคย แต่มันก็งอกกิ่งใหม่ออกมาแทนที่ สวยงามกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันโยม มันมีฤดูกาลของมัน มีฤดูร้อนที่แผดเผา มีฤดูฝนที่หนาวเหน็บ และมีฤดูหนาวที่แห้งแล้ง มันเป็นธรรมดาของโลกใบนี้ ที่ไม่มีใครจะมีความสุขได้ตลอดกาล และไม่มีใครจะจมอยู่กับความทุกข์ไปตลอดกาลเช่นกัน อาตมาเข้าใจดีว่า ความผิดหวังมันเจ็บปวดเพียงใด การถูกคนรักทิ้งขว้าง การถูกโกงจนหมดเนื้อหมดตัว การตกงานในวันที่ภาระหนี้สินล้นพ้นตัว หรือการสูญเสียสิ่งที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ มันเหมือนกับฟ้าผ่าลงกลางใจ แต่โยมจงจำไว้เถิดว่า ทองคำแท้ย่อมไม่กลัวไฟ ยิ่งถูกไฟเผา ยิ่งสุกสกาว ยิ่งถูกทุบตี ยิ่งขึ้นรูปทรงงดงาม ใจของโยมก็เหมือนทองคำก้อนนั้น ตอนนี้โยมกำลังถูกไฟแห่งความทุกข์หลอมละลาย เพื่อเตรียมจะขึ้นรูปเป็นยอดคนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องโลกธรรมแปด มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ ธรรมชาติมันเป็นคู่กันอย่างนี้ เหมือนเหรียญที่มีสองด้าน ถ้าโยมรับด้านสุขได้ โยมก็ต้องเตรียมใจรับด้านทุกข์ให้ได้ด้วย อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างจะต้องได้ดั่งใจเราเสมอไป เพราะความคาดหวังนั่นแหละ คือเชือกที่รัดคอเราให้หายใจไม่ออก วางมันลงซิบ้างเถิดโยม วางความอยากให้เป็นดั่งใจลง วางคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นฉันลง แล้วลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจตรงนี้ กลับมาอยู่กับกายเนื้อกายหนังตรงนี้ ที่มันยังคงซื่อสัตย์กับโยม ยังหายใจเพื่อโยมอยู่ วันนี้ถ้ามันเหนื่อยนักก็พักก่อนเถิด พักกาย พักใจ หลับตาลงสักครู่ ปล่อยวางเรื่องราววุ่นวายภายนอกทิ้งไปให้หมด จินตนาการว่าโยมกำลังนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่าม ในวิหารที่เงียบสงบ เย็นสบาย มีกลิ่นหอมของธูปเทียนลอยมาแตะจมูก ให้โยมรู้สึกว่าโยมไม่ได้ตัวคนเดียว โยมยังมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โยมยังมีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครอง และโยมยังมีอาตมา พระรูปหนึ่งที่ส่งกระแสจิตแห่งความปรารถนาดีไปให้ ขอน้ำตาที่ไหลออกมา จงชำระล้างความเศร้าโศกให้หมดไปกับหยดน้ำตา ขอเสียงสะอื้นจงเป็นเสียงระบายความอัดอั้นตันใจ เพื่อให้พื้นที่ในใจว่างลง พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา อย่ารังเกียจความทุกข์นะ แต่ให้กอดความทุกข์นั้นไว้เหมือนลูกน้อยที่กำลังร้องไห้ บอกกับความทุกข์ว่า ฉันรู้ว่าเธอเจ็บ ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย ไม่เป็นไรนะ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ความยอมรับความจริงคือก้าวแรกของการพ้นทุกข์ วันนี้อาตมาไม่ได้มาสอนให้โยมลืมตัณหา แต่มาสอนให้โยมใหญ่กว่าปัญหา ใจที่ยอมรับความจริงได้ คือใจของผู้ชนะ พักเถิดนะคนดี นอนหลับฝันดีในอู่ทะเลบุญ ให้ศีลธรรมค้ำจุนจิตใจ พรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นใหม่เสมอ ไม่ว่าคืนนี้จะมืดมิดเพียงใด แสงสว่างย่อมรออยู่ที่ปลายขอบฟ้าเสมอ ชีวิตโยมก็เช่นกัน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นย่อมมีความหวัง ขอเพียงโยมอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวเอง อย่าเพิ่งดูถูกตัวเอง เพราะในสายตาของอาตมา และในสายตาของธรรมชาติ โยมคือสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์และงดงามที่สุดแล้ว
เจริญพร เมื่อใจได้พักแล้ว เมื่อน้ำตาเริ่มแห้งเหือดแล้ว คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการลุกขึ้นยืนกันบ้างนะโยม โบราณท่านว่า ล้ม7ครั้ง ลุก8ครั้ง นั่นแหละคือวิสัยของนักปราชญ์ คนที่ไม่เคยล้มเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย คนที่เดินแล้วไม่เคยสะดุด คือคนที่นอนอยู่เฉยๆบนเตียง ดังนั้น ภูมิใจเถิดที่โยมล้ม เพราะมันแปลว่าโยมกำลังเดินไปข้างหน้า โยมกำลังใช้ชีวิต โยมรู้ไหมว่าเพชรนิลจินดาที่สวยงามราคาแพง มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากก้อนถ่านดำๆที่ถูกแรงกดดันมหาศาลอัดแน่นอยู่ใต้พื้นโลกเป็นเวลาล้านปี ถ้าถ่านก้อนนั้นมันร้องโวยวายว่า โอ๊ย หนักเหลือเกิน ไม่เอาแล้ว ฉันยอมแพ้ มันก็จะเป็นได้แค่ถ่านดำๆที่เอาไว้เผาไฟเล่น แต่เพราะมันอดทน มันยอมรับแรงกดดัน มันถึงกลายสภาพเป็นเพชรที่แข็งแกร่งที่สุดและงดงามที่สุดได้ ตัวโยมตอนนี้ก็กำลังถูกสถานการณ์บีบคั้น กดดัน เพื่อเจียระไนให้เป็นเพชรน้ำงามอยู่นะ คำว่าท้อเอาไว้ใช้กับลิงที่ถือลูกเท้าเท่านั้นเถิด สำหรับมนุษย์เราคำว่าท้อต้องไม่มีในพจนานุกรมหัวใจ เรามีแต่คำว่าถอย ถอยออกมาตั้งหลัก ถอยออกมาดูเชิง แล้วค่อยกระโจนเข้าไปใหม่ การถอยไม่ใช่การหนี แต่เป็นการรวบรวมพลัง เหมือนคันธนูที่ต้องดึงสายถอยหลังมาให้สุด ลูกธนูถึงจะพุ่งออกไปได้ไกลและแรง อาตมาอยากให้โยมลองมองไปที่มือสองข้างของโยมดูสิ มือคู่นี้แหละ ที่เคยป้อนข้าวตัวเองมาตั้งแต่เด็ก มือคู่นี้แหละ ที่เคยทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ มือคู่นี้แหละ ที่เคยไหว้พระสวดมนต์ และมือคู่นี้แหละ ที่เคยประคองคนรักยามที่โยมล้มลง ไม่มีมือใครจะฉุดโยมขึ้นได้ดีเท่ากับมือของโยมเอง จงใช้มือคู่นี้ยันพื้น แล้วดันกายสังขารนี้ให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ขาสั่นก็ไม่เป็นไร ใจสั่นก็ไม่เป็นไร ค่อยๆยืนให้ตรง เชิดหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วบอกกับตัวเองดังๆว่า ฉันยังไหว ฉันจะไม่ตายไปพร้อมกับความล้มเหลวครั้งนี้ แต่ฉันจะใช้ซากปรักหักพังของความล้มเหลวนี้ มาถมเป็นฐานรากเพื่อสร้างปราสาทหลังใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญความเพียรยิ่งกว่าสิ่งใด บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ไม่ใช่เพราะการอ้อนวอนร้องขอ โยมจะไปจุดธูปบนบานศาลกล่าวที่ไหนก็ได้เพื่อความสบายใจ แต่อย่าลืมว่าเทวดาท่านจะช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองก่อนเท่านั้น ถ้าโยมนอนงอมืองอเท้ารอให้เงินหล่นมาจากฟ้า ต่อให้เทวดาอยากช่วย ท่านก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร แต่ถ้าโยมลุกขึ้นสู้ ขยันขันแข็ง มีสติปัญญาแก้ไขปัญหา เทวดาเห็นความตั้งใจ ท่านก็จะอำนวยอวยชัยเปิดทางสะดวกให้ จำไว้นะโยม ปัญหาที่เข้ามาในชีวิต ไม่ได้เข้ามาเพื่อให้เรายอมแพ้ แต่มันเข้ามาเพื่อทดสอบว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าหรือไม่
ถ้าโยมผ่านบททดสอบนี้ไปได้ รางวัลชิ้นใหญ่รอโยมอยู่แน่นอน เหมือนนักเรียนที่ต้องสอบผ่านชั้นประถมถึงจะขึ้นมัธยมได้ ถ้าสอบตกก็ต้องเรียนซ้ำชั้น ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าโยมหนีปัญหา โยมก็ต้องวนกลับมาเจอปัญหาเดิมซ้ำๆ จนกว่าโยมจะแก้โจทย์ข้อนี้ผ่าน ฉะนั้นฮึดสู้เถิดโยม หันหน้าเข้าชนปัญหากันสักตั้ง ด้วยสติ ด้วยปัญญา ไม่ใช่อารมณ์ ถ้าโดนโกงก็ถือว่าใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไปในชาตินี้ ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องตามไปใช้คืนกันอีก แล้วเริ่มต้นหาใหม่ด้วยความระมัดระวังกว่าเดิม ถ้าอกหักก็ถือว่าเขาไม่ใช่คู่บุญของเรา ปล่อยเขาไปตามทาง แล้วกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี เดี๋ยวศีลเสมอกันก็จะดึงดูดคนดีๆ เข้ามาเอง ถ้าตกงานก็ถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะได้ค้นหาความสามารถใหม่ๆ ของตัวเอง หรือได้พักผ่อนเพื่อเติมไฟก่อนเริ่มงานใหม่ที่ดียิ่งกว่า ทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เหมือนในโคลนตมสกปรกยังมีดอกบัวที่งดงามโผล่พ้นขึ้นมาได้ ชีวิตโยมก็เป็นดั่งดอกบัว แม้ตอนนี้จะจมอยู่ในโคลนแห่งความทุกข์ แต่ศักยภาพในการบานสะพรั่งเป็นพุทธบูชายังมีเต็มเปี่ยม ขอเพียงโยมอย่าหยุดส่งรากหาอาหาร อย่าหยุดชูยอดหาแสงตะวัน สักวันหนึ่ง โยมจะพ้นน้ำขึ้นมาเบ่งบานอย่างภาคภูมิใจ ยอดคนไม่ใช่คนที่ชนะคนทั้งโลก แต่คือคนที่ชนะใจตัวเองในวันที่อยากจะยอมแพ้ที่สุด จงเป็นยอดคนผู้นั้นเถิดโยม จงเป็นตำนานให้ลูกหลานเล่าขานว่า ดูสิ ปู่ย่าตายายของเรา ท่านเคยล้มจนแทบไม่เหลืออะไร แต่ท่านก็สร้างเนื้อสร้างตัวกลับมาได้ ด้วยหนึ่งสมองและสองมือเปล่า ให้เรื่องราวความเจ็บปวดในวันนี้ กลายเป็นนิทานสอนใจผู้คนในวันหน้า เปลี่ยนแผลเป็นให้เป็นลายแทงขุมทรัพย์ ลุกขึ้นเถิดโยม ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้สะอาดสะอ้าน กินข้าวให้มีแรง ยิ้มให้กับกระจกบานเดิม แล้วก้าวเท้าออกจากบ้านไปเผชิญโลกด้วยใจดวงใหม่ ใจที่ผ่านการชุบแข็งด้วยไฟแห่งความทุกข์ ใจที่แกร่งดังหินผา อาตมาขอเป็นกำลังใจให้ ขอส่งพลังใจทั้งหมดที่มีไปสู่ใจโยม ให้โยมรู้ว่าในโลกที่โหดร้ายใบนี้ ยังมีพระรูปหนึ่งที่เอาใจช่วยโยมเสมอ สาธุ
เจริญพร เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะโยม ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่อาตมาจะขอน้อมนำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่อาตมาได้บำเพ็ญเพียรมาตลอดชีวิตสมณะ มาประสิทธิ์ประสาทพรเป็นน้ำมนต์ทิพย์ชโลมใจให้กับโยม ผู้เป็นยอดนักสู้ทุกท่าน ตอนนี้ขอให้โยมวางทุกอย่างในมือลง นั่งในท่าที่สบายที่สุด หรือถ้าใครขับรถอยู่ ก็ขอให้ตั้งจิตฟังให้ดี ถ้าใครอยู่ที่บ้านจะพนมมือขึ้นไว้ที่หน้าอกก็ได้นะ แล้วค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า หายใจเข้าลึกๆ รับพลังงานบริสุทธิ์เข้าไป หายใจออกยาวๆ ปล่อยความทุกข์ความกังวลออกไป ณ วินาทีนี้ขอให้โยมตั้งจิตอธิษฐานตามเสียงของอาตมา ข้าพเจ้า ขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า ผู้เป็นแสงสว่างแห่งโลก คุณพระธรรม ผู้เป็นความจริงอันประเสริฐ คุณพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก และบารมีธรรมแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในสากลพิภพ ขอจงมารวมตัวกันณจิตแห่งข้าพเจ้า ณ บัดนี้ เริ่มบทให้พร สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ขอให้ความทุกโศก โรคภัย และอุปสรรคขวากหนามทั้งหลายที่กำลังกัดกินหัวใจของโยม จงมลายหายสูญไปดุจน้ำค้างต้องแสงตะวัน ขอให้เมฆหมอกแห่งความมืดมนจงจางหายไป เปิดทางให้แสงสว่างแห่งปัญญาได้สาดส่องเข้ามา สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ขอให้จิตใจของโยมจงมีความหนักแน่นดังภูเขาศิลา ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม ไม่โยกคลอนต่อคำนินทาว่าร้าย ขอให้โยมมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ มีปัญญาแก้ไขปัญหาที่ดูเหมือนทางตัน ให้กลับกลายเป็นทางออกที่สว่างไสว ขอให้ความคิดที่ฟุ้งซ่านจงสงบลง และเกิดดวงตาเห็นธรรมในทุกวิกฤต สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอให้โยมจงเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ศัตรูหมู่มารที่คิดร้าย ขอให้กลับใจมาเป็นมิตร หรือแพ้ภัยตัวเองไปให้พ้นทาง ใครที่เคยคดโกงเบียดเบียนโยม ขอให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมัน โดยที่โยมไม่ต้องไปจองเวร ให้ใจโยมเบาสบาย ไร้ห่วงพะวง ขออวยพรให้การงานของโยมที่เคยติดขัด จงลื่นไหล คล่องตัว เจรจาสิ่งใดก็สำเร็จโดยง่าย นายจ้างเมตตา ลูกน้องรักใคร่ ค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง กำไรพอกพูน ขออวยพรให้การเงินของโยมที่เคยฝืดเคือง จงกลับมาเฟื่องฟู มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หนี้สินที่มีอยู่ ขอให้มีช่องทางปลดเปลื้องได้โดยเร็ววัน ให้โยมมีกินมีใช้ และเหลือเก็บเหลือทำบุญสืบไป ขออวยพรให้ครอบครัวของโยมจงมีความร่มเย็นเป็นสุข พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง ลูกหลานว่านอนสอนง่าย สามีภรรยาเข้าใจกัน เป็นกำลังใจให้กันในยามยากไม่ทอดทิ้งกัน และขออวยพรให้สุขภาพของโยมจงแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคร้ายเบียดเบียน ให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปได้ตลอดรอดฝั่ง
ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสรรพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน โยมเอ๋ย พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่เลิศล้ำในโลกนี้ ขอจงมาบังเกิดแก่โยมผู้ไม่ยอมแพ้ ขอให้โยมเป็นผู้ล้มแล้วลุกได้อย่างสง่างาม ดุจดังพญาอินทรีที่กางปีกบินโต้ลมพายุ ยิ่งลมแรง ยิ่งบินสูง นับจากวินาทีนี้ไป ขอให้ชีวิตของโยมพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ เช้าตื่นมาก็สดใส ค่ำลงก็นอนหลับสบาย ฝันร้ายกลายเป็นดี เคราะห์ร้ายกลายเป็นโชค หยาดเหงื่อทุกหยดที่ไหลออกมา ขอให้เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองและความสำเร็จ จำคำอาตมาไว้ให้มั่นนะ คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยร้องไห้ แต่เป็นคนที่ร้องไห้ เช็ดน้ำตา แล้วเดินหน้าต่อได้ทันที โยมคือคนเก่งคนนั้น โยมคือยอดคนคนนั้น บารมีพระคุ้มครองใจนะโยม ขอให้เจริญในธรรม เจริญในลาภ เจริญในสุข ตลอดกาลนานเทอญ เจริญพร